คุณชิบะนี่ไหวไหมครับ
เออ
เขาบอกเขา
ครับขออนุญาตใส่บินก่อนครับ
แต่ว่าเขาไม่ไหว
อ๋อ
ขออนุญาตใส่บินก่อนครับขออนุญาตใส่บินก่อน
ไม่ครับ
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
แม่นๆแล้วผมสุ่มไปกี่นัดแล้วล่ะ
นี่ นี่ผมมาอยู่ที่ไหนครับเนี่ยผมจำไม่ได้ผมขอกลับบ้านก่อนนะครับ
ไม่เอาไม่ได้ครับยังไม่ได้แล้วครับ
ใส่บินก่อนครับ
ไปแล้วฮะเอาไหลทำผิดอีกนะฮะ
ไม่คุณนะครับ
อ๋อขอโทษนะ
คุณยังโดนใส่กุญแจมืออยู่เลย ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเดียวครับ
ขอจี้หอยหน่อยฮะ ยูฮู
ก็มา
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเขาเต้นกันแล้ว
เหมือนกัน
สวัสดีฮะสวัสดีฮะ
ผมเกิดไม่ทันเลยเพลงเนี่ย หรอครับ
นึกว่าจะมาซื้อข้าวไม่ใช่เหรอ
กูกำลังจะเก๊กละ
อย่าบอกนะว่าไม่เคยได้ยินนะฮัลโหล
ไม่เคย
ไม่เคย
เรียบร้อยเลยก็สิไป
สมัยตอนนั้นน่าจะ นะคะ
ผมเกิดไม่ทันฮะ
5 minutes later.
จัดเลยนะ
ทำไมเขาแม่นจังวะ
เฮือ เฮือ
แม่นเกิน
โอ้โอ้เบาฮะ
เรียบร้อยเรียบร้อย เราลองให้เขาปลดล็อกดูครับ
เกมอีกแล้ว ทั้งวันทั้งคืน
น่า เปิดไปได้ยัง โอเค โอเคยึดเลย ไม่ได้ยึดกล่องซองไม่มาถึงยึดรถใจเย็น
นะฮะ นะฮะ
ครับผมว่าไงครับ
เมื่อกี้ปืนอะไรเหรอฮะ
อ่าเต้าปีเต้าปกติครับ
อ๋อปืนมันมีกี่แบบเหรอฮะ
มีตอนนี้มีสองแบบครับมี pistol ปกติคือปืนจริงที่ใช้ยิงเราแล้วก็ taser ไว้จับกลุ่มครับ
เอ้าแล้วลูกซองเหรอฮะนะ
ลูกซองอันนั้น ส่วนตัวผมไม่รู้ครับเพราะผมไม่ได้ใช้
อ๋อเขาไม่ให้ใช้เหรอฮะ
น่าจะใช้ได้ครับแต่ผมไม่ชอบเฉย
น้าเบิกให้ดูได้ไหมฮะผมอยากเห็น
ๆไม่มีตังค์
เอ้าเสียตังค์ด้วยเหรอฮะ
เสียปืนทุกกระบอกแล้วก็ของทุกอย่างต้องเสีย
อ๋อแย่จัง เป็นตำรวจนี่ต้องใช้เงินด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
เอื้อเอื้อเอื้อ
ไม่ค่าเข็มขัด
Later.
ฟอกซ้ำ ฟกซ้ำครับ
ฟกช้
ฟกซ้ำฟกซ้ำ
แผลทางจิตใจครับดูจากทรง
น่าจะร้ายแรงน่าดู
โดนทิ้งครับ
คุณชิบะนี่ไหวไหมครับ
เออ
ำเขาบอกเขา
ครับขออนุญาตใส่บินก่อนครับ
แต่ว่าเขาไม่ไหว
เอา
ขออนุญาตใส่บินก่อนครับขออนุญาตใส่บินก่อน
ไม่ครับ
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
แม่นๆแล้วผมสุ่มไปกี่นัดแล้วล่ะ
นี่ นี่ผมมาอยู่ที่ไหนคำแรกผมจำไม่ได้ผมขอกลับบ้านก่อนนะครับ
ไม่เอาไม่ได้ครับยังไม่ได้
ใส่บินก่อนครับเดี๋ยวผมขอใส่บินก่อนครับเดี๋ยวโดนตำรวจครับ ได้นะครับ800
ฮะ
เรียบร้อยแล้วครับ
โดนรวบ
เสร็จ
เชิญลงห้องล่างเลย
คนหนึ่งเนี่ย
อ๋อมีหน่วยรบพิเศษไปโรงพยาบาล
ใช่แก้
กำนันหรือเปล่า
ใช่ครับกำลังแก้ระบบอยู่ครับ
ที่ใส่หมวกกำนันนะ
ใช่ครับ
น้านี่ซองอะไร
กำลังแก้ระบบที่สอนอแก้เซิร์ฟเวอร์ที่สอนออยู่
นะ
อันนี้ซองกระถินครับซองกระถินพระป่า
ตกลงจับคุณสมิธได้แล้วใช่ไหมครับ
ยังครับยังไม่เจอเลย
เขาบอกเขามอบตัวแล้วนะ
น้าโชว์นัดหนึ่งเร็วผมอยากเห็น
เขาโพสต์ว่าไอ้นี่เหรอ
เขาโพสต์ว่าขอมอบตัวนานแล้วอ่ะ
ใช่มีคนบอกงั้นเหมือนกันว่า
เขาขับรถเป็นฮาร์เลย์หรือเปล่าครับ
เหมือนล่าสุดที่เขาเอาไปนี่ ได้ยินครับได้ยิน เหมือนล่าสุดที่เขาเอาไปนี่เขาเอา R32 สีน้ำเงินไปครับ
อ๋อหน้าโรงพยาบาล
รถคุณเก้าอี้ หมอบอกอยู่ โรงพยาบาล
ไม่
R32 สีน้ำเงิน
สักพักแล้วครับอันนั้นสักพักแล้ว
อ๋อสักพักแล้ว ไปครับไป
คุณจิว
คุณหมอเขาบอกว่าสักพักแล้ว
คุณจิวฮะ
ครับผมครับ
โชว์ปืนสักนัดหน่อยฮะ
เมื่อกี้คุณหมอเรียกผมปะ
ใช่ครับคุณตำรวจลักษณะอาการลักษณะเป็นไงครับ ใส่
ผมสีขาวครับแสกกลางยาวๆหน่อยแต่ว่ายังไม่ปะบ่านะ
เสื้อครับ
ใส่เสื้อสีดำหรือเปล่าผมไม่แน่ใจจำไม่ได้ใส่แว่น
จับเขาระวังตัวนะฮะเขามีของ
มีอะไรครับ
เขามีของฮะ
ของอะไรครับ
จุดสองห้อยปะ
<laughs> เขาโชว์สะเดาะกุญแจให้ผมดูนะฮะวันนั้น
โอ้โห คุณสมิงนี่เอาเรื่องอยู่
คุณจิวฮะ ผมอยากฟังเสียงลูกซองนะฮะขอสักนัดได้ไหมฮะ ข้างในห้องก็ได้ฮะ
เดี๋ยวหูมันจะแตกครับเดี๋ยว
ลองสักนัด
ห้องมันเป็นห้องเก็บเสียง
โอ้ยหูแตกเลยทีเดียว
อันนี้กระสุนจริงเหรอฮะ
กระสุนยางครับ
โอ้
เจ้าที่พิเศษก็แจ้งมาว่าเป็นกระสุนยาง
อ๋อ
ต้องลองโดน
งั้นลองนาชิบะนัดหนึ่งได้ไหมฮะ
เดี๋ยว
น่าจะน็อกเลย คุณจิบะผมเจ้าหน้าที่จิวนะครับขอคนตัวนะ ใส่โศกหนึ่งเล่มนะครับ
โดนจับ
ดูครบทุกเรื่องยังครับเนี่ย
เป็นเพลงนะครับจริงๆแล้ว
บอกมันไม่ตรงปกครับ
ใช่ใช่แผ่นข้างใน
หนังมันไม่ตรงปก คุณปกปิดผมเจ้าที่จิวขออนุญาตคนตัวครับ
ไม่รู้จักกันเลยฮะเนี่ย
มันเป็นสโลแกนนะ
อ๋อโอเค
ตำรวจ
ครับผม
สะเดาะกุญแจได้
ใช่เหรอสะเดาะได้ด้วยเหรอ เมื่อกี้สะเดาะไปแล้วเหรอ
ไม่รู้อ่ะเนี่ยมันสะเดาะแล้วเนี่ย
คุณปกปิดไม่มีอะไรนะ
อ๋อ
เอาโดนไฟดูด
เอื้อเอาหมอผมหน่อยฮะ
ไปเลยเหรอ คุณชิบะ
เออ
คุณชิบะหนี
ตามหมอผมหน่อยฮะ
ชิบะหนีชิบะหนี
คุณตำรวจฮะตามหมอผมหน่อยฮะผมไม่ไหวแล้ว นายชิบะวิ่งเฉย ตัวปั่นเลย ไอ้ไฟตรงนี้แม่งดูดผม เนี่ยไอ้ไฟตรงนี้แม่งช็อตผมเฉยเลยร่วง หมอไม่เพิ่งรักษาเมื่อกี้โดนไป800นี่โดนอีกกี่บาทวะเนี่ย
ลูกพี่คุณได้เรื่องอยู่นะ
โอ้ยเขาไวฮะแต่ตอนนี้
ไปเลยบอกสะเดาะกรได้เสร็จไปเลย อย่าไปใกล้นะมันโดนไฟดูดนะ
งั้นพาไปส่งผมส่งโรงพยาบาลก่อนได้ไหมฮะก่อนจำคุก เพราะว่ารักษาที่นี่แพงมากเลยฮะ
เยี่ยมมาก
ได้ไป
ใส่กุญแจมือก็ได้
ขอผมทำคดีไว้ก่อนนะขอผมเก็บค่าปรับไว้ก่อน
วันนี้คุณตำรวจโดนไปกี่ใบแล้วฮะเนี่ย
ไอความเร็วเหรอ
ใช่ฮะ
โหหลายอยู่ว่าเป็น10
<laughs> แล้วแบบนี้ต้องจ่ายไหมฮะ
เขาอยู่ในหน้าที่เขาไม่ต้องจ่าย
ครับ
ครับ
อยู่ท่า
ฮัลโหลครับได้ยินไหมเอ่ย
ได้ยินครับได้ยิน
ได้ยินผมไหม
ได้ยินฮะ
พอดี
หน้าร้านเสื้อครับ ครับผม
ผมเก็บหนังสือโป๊ตรงเนี้ยครับ
คนมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดนะครับเพราะทุกคำที่เขาพูดจะถูกใช้ในชั้นศาล
มันคืออะไรอะครับ
มันคือของผิดกฎหมายนะครับมันเป็นการขโมยหนังสือโป๊ของร้านนะ
ไม่รู้ไม่ผิดฮะ
อ๋อเดี๋ยวนะผมขอลองดูก่อนมันเป็นยังไง
ได้ยินครับผมอยู่ครับเหมือนเขาจะเพิ่งเข้าเมืองมานะครับเขายังไม่รู้ ใช่ครับตรงสควอตผมเลยผมอยู่
ผมเก็บแล้วผมได้แม่ไม้มวยไทยอ่ะ
อ้าว
อะไรนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
งั้นเดี๋ยวยืนชิดกำแพงเลยครับแล้วยกมือผมขอค้นตัวหน่อยนะครับ
ได้ครับ
เนี่ยให้เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเจ้าหน้าที่คนหนึ่งไอ้นี่เลย
อะไรนะครับ
ใช่ครับใช่ใช่ ผมขาวแสกกลางครับ คุณหมอป่ะครับเนี่ย
สวัสดีครับ
โหลไปไหนอ่ะ
มาโรงพยาบาลฮะนะ
อ๋อ
ผมโดนไฟช็อต
เหรอ
โดนฮะ
โอเคโอเค
ลองถามชื่อเขาดูก็ได้ครับลองถามชื่อเขาว่าชื่ออะไร คุณ
เจ็บตรงไหนเลยฮะ
ไปก็ได้ครับเดี๋ยวผม ตัว
อันนี้คดีเหรอครับอันนี้ติดคดีใช่ไหม
ใช่ติดครับติด
รับทราบเดี๋ยว
ไม่ทราบว่าเจ็บตรงไหนฮะ
ไม่ใช่ครับนั่นบทของครับ
อ๋อครับฮะ
โอเคครับ อันนี้คุ้นๆเนี่ยเหมือนจะหล่นรถมาจากใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหเหตุการณ์ต่อเนื่องแล้วผมโดนไฟช็อตต่ออีกแล้วฮะ
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวผมทำเคสคนนี้ก่อนนะครับผม
คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดนะครับทุกคำพูดจะถูกใช้ในชั้นศาล
ใช้ชั้นศาล
เชิญไป
ผมตำรวจคุมเข้มเลยครับ
ซ้ายครับใช่ครับซ้ายครับ ใส่บินนะครับ
ตำรวจเอาด้วย มีส่วนลดไหมฮะลูกค้าประจ
โอ้ไม่มีครับเท่าเดิมส่งผมต้องส่งส่วนกลางอ่ะ
รถเลยครับเจ้าที่พิเศษลงมาบ่อยต้องใช้รถแล้วล่ะครับ
เชิญครับ
ใช่ครับใช่ใช่ ดีขึ้นหรือยังครับคุณปกปิด
ำดีขึ้นแล้วฮะ
มาครับมา
ไปแล้วฮะเอาไหนครับผิดอีกนะฮะ
ไม่คุณนะครับ
อ๋อขอโทษนะ
จังหวะ
คุณยังโดนใส่กุญแจมืออยู่เลย ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเลียวครับ
อ๋อคุณเลียว
คุณจริงเหรอฮะ
ใช่ครับ
ว่างไหมฮะไปคุยกันในคุกไหมฮะ
อีกคนเลียวอีกคนปกปิด
ผมเจอเขาแบบแห่งแจกจกหนังโป๊บ่อยมาก
ไม่จริงครับไม่จริงฮะเดี๋ยวฟังนะฮะ
หมอบอกว่า อยู่ฝั่งตรงข้ามฟู้ดครับ แต่แป๊บนึงเดี๋ยวผมให้
หนีได้เลยไหมครับ
ปลดกุญแจผมเร็วผมไปแล้วไปเร็ว
ปลดไม่เป็นครับผม
ไปเร็วไปเร็ววิ่งตามวิ่งตามเร็ว วิ่งตามเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เดินก็พอครับผม
ไปคันสีม่วงไปคันสีม่วง
แล้วปลดกุญแจไงครับ
คันสีม่วงฮะคันสีม่วงฮะ
สมิงหรือเปล่าขับหนีอ่ะ คุณปกปิดมานี่
อ๋อผมจะเดินกลับตอนนอนนะฮะ
ไม่รถมี ไปก่อนครับคุณเลียว
ครับผมเจอกันครับ
เจอกันฮะเจอกันในคุกครับ
ไว้มาอุดหนุนหมอใหม่นะครับ
ได้ฮะ
ใครครับที่อยู่บน32สีน้ำเงิน คุณสมิงเขาน่าจะมาคืนแล้ว
โคตรวุ่นบอกเลยโคตรวุ่น
อย่าไปทำด้วยเลยครับแต่เสียดายเป็นหมอ
เอ้านี่คุณเรียนเป็นหมอเลยฮะ
ใช่ครับ
โอ้โหไม่เห็นเคยเจอกันเลยฮะ
เราน่าจะไม่เจอน่าจะมาคนละช่วงครับ
นี่ไงคุณจีผมสลับกุญแจได้แล้ว
เอาได้แล้ว
ผมท่องนะโมสามจบเป่าเพี้ยงหลุดเลยฮะ
ทำไมมันเป็นงั้นนะมันมีขึ้นอะไรป่ะก่อนจะหายอ่ะ
มีฮะบอกว่าผม ไม่ทันนะฮะผมดูไม่ทัน
อ๋อเหมือนสะเดาะกุญแจอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ฮะ
โอ้มีโหมดนี้มีวิธีการนี้ด้วยครับ
อย่าให้ผมโชว์
ไอกุญแจมือนี่มันสะเดาะได้ด้วยเหรอ
พี่สาวสวัสดีฮะพี่สาว
เขาบอก
พี่สาว
ว่ามันไอ้นี่ครับว่ามันมีขึ้นว่าให้อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็สะเดาะได้เลย
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะ
เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับคุณเลียว
ครับ
อ๋อมันน่าจะนานเกินไปหรือเปล่าฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจ
เหมือนมันมีระยะเวลาการจับไหม แบบว่าเกินเวลา
ข้างบนอาปาเช่เหรอ
อยู่ดีๆมันก็หลุดเองนะฮะ
อ๋อมันเกินเวลาใช่ไหม
ใช่ฮะ แต่เอาจริงก็เป็นที่คาถาผมด้วยแหละฮะ
คุณมีของดีอะดิ
โอ้โหเดี๋ยวผมถอดเสื้อนะฮะ
Later.
นี่ไง
สวัสดีฮะคุณจิวสวัสดีฮะคุณจิวเอ็กสวัสดีฮะ
ไม่ใช่ทิปเดย์ครับ
อ๋อโทษฮะ คุณมีสิทธิ์ที่จะไปพูดนะครับทุกคำพูดจะถูกใช้ในชั้นศาล
คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดคำพูดของคุณจะถูกใช้ในชั้นศาล
คุณไม่ต้องพูด
อ๋อรบกวนลงจากรถด้วยฮะ ขอตรวจคนทีละคนฮะ
ครับผม
ชั้นศาลนี่ผมต้องเอาอะไรไปบนหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับ
ต้นสายฮะต้นสายฮะ
ตรวจคนได้เลยครับ
เอาขึ้นรถผมนะครับ
ตอนนี้เราพบปืนหนึ่งกระบอกนะฮะรบกวนส่งมาด้วยฮะ
โอ้ยผมมีทั้ง3กระบอกเลยคุณดูในกระบอกเนี่ย
สงสัยผมเป็นที่เอวกระบอกเดียวนะฮะ
อ๋อครับผมส่งไม่ได้ครับ
ขอถือได้ไหมฮะ
ขออนุญาตนะครับ
ลองปิวนะครับถือปืนผม
อ๋อขอโทษนะ
ส่งผมไม่เป็นไรครับ
เอาตกลงรถคันนี้ทำไงเนี่ยคุณโอจี
ผมกำลังจะค้นเลย
ไม่ได้
ถ้าคนนี่มันเลขอะไรนะครับคุณชิบะ
ปุ่มบีมป่ะ
นี่แหละครับคนท่านี้เหรอครับเนี่ย
ท่า22ครับ
นี่เป็นคนถังขยะแล้วเลยครับ
ตั้งแต่วันนั้นที่คุณชิบเด็กสอนผมนั่งผมยังนั่งไม่ได้เลยนะฮะ
เดี๋ยวรอไปคุยกับเขาเองแล้วกันนะ เขาสอนคุณซึ้งปะล่ะซึ้งกันแล้วมาทำปะล่ะ
โอ้โหผมฟังแล้วผมน้ำตาจะไหลเลยฮะไม่ได้เลย
เขาเต้นกันหน้าร้านเต็มเลย
ไปไหมฮะไปไหมฮะ
ไปครับไป
ไปฮะไปฮะ
รถสีม่วงนี่ยึดเลยนะครับคุณ
ขึ้นมาฮะขึ้นมาฮะ
ไม่ได้ครับ
อ๋อหยอกฮะหยอกฮะ
ทำไมท่านี้มันนานจัง
ต้อง
เป็นรูป สลายไม้มาลาย
5 minutes later.
ขออนุญาตตรวจบัตรทีละคนนะฮะ หยอกฮะหยอกฮะ
ปกปิดนี่หว่า
โอ้ยหยอกครับคุณชิบะปิด ลุยงานต่อ
ฮานะ โอ้โหนะเพิ่งมาเอง
เต้นก่อนเต้นก่อน
โอ้ย
ขอจี้หอยเลยฮะ ยูฮู
ยูฮูก็มา ดูเจส
ดูจบแล้วกดติดตามให้ด้วยสิว่าขอบใจบายรักนะ